ช่วยมาเป็นแฟนสักคน
ถ้าให้เงินอัดง่ายๆอ่ะ แล้วถ้าเกิดอัดเบี้ยวไม่ยอมทำตามที่พูดอ่ะ จะเอาไงดีอ่ะ
ช่อ
อ่ะ
ตื่นแต่เช้าขนาดนี้ไม่ง่วงหรือไงเฮ้ยเมื่อคืนก็นอนดึกนี่
อ๋อ ไม่อะจ้ะ
เอ้า นี่แต่งตัวจะออกไปไหนเนี่ย
อ๋อ เปล่าจ้ะพี่ตุ๊กติ๊กพอดีเสื้อตัวเนี้ยโซ่ซื้อมานานแล้วอะกลัวใส่ไม่ได้ก็เลยหยิบมาใส่
อ๋อไหนดูเซ อ้าวก็ดูดีนี่อืม เดี๋ยวโซ่ จะเอากระเป๋าไปไหนเนี่ย
อ๋อ ก็ อ๋อ พอดี กระเป๋ามันสกปรกอะจ้ะพี่ตุ๊กติ๊กก็เลยจะไปขัด
ขัดที่ไหน
เอ่อ ครีมมันอยู่บนรถอะจ้ะเดี๋ยวโซ่ว่าจะไปเอาครีมที่รถอะจ้ะ
อืม
ขัด
เหรอ จ้ะ อ๋อโซ่
จ้ะ
พี่เอาไปขัดให้เอาไหมเหนื่อยมาหลายวันแล้วนี่เราอ่ะจะได้พักผ่อนกับเขาบ้าง
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ตุ๊กติ๊ก ป่านนี้แล้วอะพ่อคงตื่นแล้วแน่เลยพี่ตุ๊กติ๊กไปดูพ่อเถอะนะเดี๋ยวตื่นมาเรียกหาไม่เจอพี่ตุ๊กติ๊กจะโดนดุนะ
อุ้ย ว้ายจริงด้วยสิป่านนี้พ่อตื่นแน่ๆเลยเนี่ยงั้นขัดเองได้นะ
จ้ะ
ตามใจ พี่ไปก่อนแหละ
โอ๊ย
โอ๊ย นี่เธอดาไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะ
ฉันขอขอโทษนะฉันรีบอ่ะ
นี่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 รีบจะรีบไปไหน
ฉันจะไปธุระ
เน่เดี๋ยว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 พ่อสั่งไว้ไม่ใช่เหรอห้ามออกจากบ้าน
นี่แก้วอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันนะ
ไม่ยุ่งไม่ได้เดี๋ยวเธอออกไปข้างนอกไปทำเรื่องความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาอีกไม่ได้
นี่ปล่อย
ฉันไม่ปล่อย
ก็ฉันบอกให้ปล่อยไงเล่า
ฉันไม่ให้เธอไป
ปล่อย
ไม่ปล่อย
นี่ปล่อยนะแก้ว
ฉันไม่ปล่อยฉันไม่ให้เธอไปไหนทางนั้นน่ะ
ปล่อย
ฉันไม่ปล่อย
ขอบอกให้ปล่อย
เฮ้ย เฮ้ย เงิน
แก้ว
นี่เธอจะเอาเงินไปไหนเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าจะไปธนาคารอย่ามายุ่ง
อะไรวะไปธนาคารทำไมต้องรีบร้อนอย่างนี้ด้วยวะ เวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย
โซ่ โซ่ เฮ้ย ยืมรถหน่อยนะเว้ย
ถ้าคุณไม่เชื่อที่พ่อคุณตายแน่นะ ไอ้สี่อ่างเนี่ยมันไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริง ไอ้คนที่บงการเรื่องทุกอย่างมาทั้งหมดเนี่ย มันคือคนเดียวกันที่สั่งให้ผมฆ่าพ่อคุณตอนนี้ไงโซ่ และมันอยู่ข้างตัวคุณตอนนี้ด้วย
มาแล้วมาแล้วมาด้วยความตั้งใจ มาแล้วค่ะพ่อ กาแฟขาวอวบ
อืม เดี๋ยวก็โดนฉันเพื่อนเล่นเลย โซ่ยังไม่ตื่นเหรอ
ลายนั้นตื่นตั้งแต่ไกลหูแล้วค่ะพ่อ
อ้าว แล้วไปไหนอ่ะทำไมลงมากินข้าว
เห็นบอกว่าจะเอากระเป๋าไปนั่งขัดแถวนี้ละค่ะ
เหรอขัดกระเป๋าเหรอยะไปธนาคารต่างหากเหรอพ่อ
ไปธนาคารเหรอ
ใช่จ้ะพ่อ แก้วเห็นมากระตาเลยนะพ่อในกระเป๋าโซ่มีแบงค์พันเป็นปึกๆเลยพ่อตั้งหลายปึกพอแก้วถามนะว่าไปไหนเขาบอกว่าจะเอาตังค์ไปฝากธนาคารพ่อ
มั่วหรือเปล่านางแก้วฮะธนาคารธนาคารอะไรเมื่อกี้ฉันยังเห็นอยู่เลย
นั่นมันเมื่อกี้แต่นี่มันเดี๋ยวนี้ไปแล้วไปธนาคารแล้ว
ถามดีๆมาขึ้นเสียงทำไมเนี่ย
ขึ้นเสียงที่ไหน
ก็นี่ไงกำลังขึ้นเสียงอยู่นี่ไงก็ไม่
เดี๋ยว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  แล้วโซ่ไปใครอ่ะฮะ บนบ่อยด้วยเปล่า
ไม่รู้สิพ่อเห็นรีบร้อนออกไปอ่ะพ่อ
อ่ะแล้วทำไมไม่ห้ามเอาไว้ล่ะพ่อยิ่งห้ามพ่อออกจากบ้านอยู่นางนี่นี่
แล้วแกทำไมไม่ห้ามล่ะก็ห้ามแล้วเมื่อกี้แกแค่จับมัดมือมัดเท้าเขาหรือไง
ทำได้ก็ทำได้ก็ทำสิ
แกทำไมไม่ทำล่ะไอ้เลียแข้งเลียขาเขาอยู่นี่
อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอางี้ แก้วตุ๊กติ๊ก ไปตามบทโบ้มาหาพ่อสิ
ไปสิพ่อใช้
ไปแกนั่นแหละไป
แกนั่นแหละไป
แกนั่นแหละไป
ไปทั้งสองคนนั่นแหละ ไป
เฮ้ย
อืม เวียนหัวจริงเว้ย โซ่ไปธนาคารทำไม ทุกทีไม่เห็นยุ่งเกี่ยวเรื่องเรื่องทองเลย เออ
จะไปธนาคารไหนของเขาวะ
เอ้ยทำไมไม่รับสายนะลูกเอ้ย
พ่อ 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 ไม่เจอหมวดแล้วจ้ะพ่อ
หมวดจ๋าหมวด เฮ้ยแกเห็นหมวดไหม
ถ้าเห็นหมวดฉันจะมายืนอยู่ตรงนี้เหรอ
แล้วโซ่ไปไหนเนี่ย น้ำหมวดอ่ะ
ฮัลโหลครับคุณดอกรักครับ
หมวด โซ่ไม่รู้ไปไหนนะ ไปกับหมวดหรือเปล่า
ใช่ครับนี่ผมกำลังขับรถตามเขาอยู่อะ พอดีผมได้ยินว่าเขาจะแวะธนาคารอะแต่ นี่ผ่านมาทุกธนาคารแล้วก็ยังไม่เห็นเขาหยุดสักทีฮะไม่รู้เขาจะไปไหนของเขา
เอ้ยแล้วเขาจะไปทำไมเนี่ย สั่งแล้วสั่งอีกว่าไม่ให้ออกจากบ้านแล้วยังดื้อจริงๆเลย อืมนี่เขาจะไปไหนของเขานะเนี่ย
เดี๋ยวคงจะได้รู้แน่ๆครับ แต่ทางที่ดีผมว่าตอนนี้คุณอยู่ที่บ้านก่อนดีกว่าแล้วรอฟังข่าวจากผม เดี๋ยวพอผมรู้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบโทรไปบอกคุณ
งั้นพาโซ่กลับบ้านด้วยนะ ผมผมผมฝากหมดด้วยนะ ฮะขอบใจ สวัสดีอะ
จะไปไหนวะ